รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
TUF ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
สนับสนุนโดย โตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ TRD
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอีกไม่นานแล้วนะคะ ประเทศไทยของเราก็จะก้าวเข้าสู่การเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการกันแล้วค่ะกูก็เลยคิดว่าจะเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ ถ้าพวกเราทุกคนจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมร่วมในประเทศอาเซียนของเรานั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะกู๊ดพาคุณผู้ชมมาที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมค่ะ ซึ่งเป็นโบราณสถานขอมที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเลยนะคะ และถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสระแก้วเลยก็ว่าได้ค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูให้ทั่วเลยค่ะ ว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านเรากันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ปราสาทสด๊กก๊อกธมประกอบด้วยองค์ปราสาทสามหลัง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีคูน้ำล้อมรอบทั้งสี่ด้าน มีกำแพงแก้วสองชั้น ชั้นนอกทำด้วยหินศิลาแลง ชั้นในทำด้วยหินทราย ภายในมีระเบียงคด มีบรรณาลัยก่อด้วยหินทรายสองหลัง อยู่หน้าปราสาทหลังกลาง ซึ่งเป็นพระประธาน มีความเก่าแก่สวยงามมากเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้เห็นความสวยงามของเสานางเรียงตรงฉนวนทางเข้าแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะที่กูอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเราก็ได้รู้จักกันคือโคปุระ หรือว่าซุ้มประตูปราสาทนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นทางเข้าทางเดียวของปราสาทนี้เลยค่ะ โดยจะถูกล้อมรอบด้วยศิลาแลงเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ และซุ้มประตูนะคะ หรือว่าโคปุระอันนี้ไม่เหมือนกับที่ปราสาทอื่นๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอารยธรรมของประเทศเพื่อนบ้านกันนะคะ ตอนนี้กูก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญของเราแล้วค่ะ พี่ปรีชานุชละไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปรีชานะคะ เป็นมัคคุเทศก์ของที่นี่ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรด้วยค่ะ
มีผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาเล่าต่อกันมาว่าได้มีคนในอดีตเขาได้เดินหลงเข้ามาในนี้เขาเห็นต้นมะพร้าวเนี่ยขึ้นเป็นดงมะพร้าวหมดเลย
ค่ะ อืมค่ะ
พอมาดูไม่มีต้นมะพร้าวสักต้นเลยฮะเป็นภาพลวงตาเขา เหมือนให้มาเจอปราสาทไงฮะ
อ๋อ
พอเขาออกจากป่านี้ไปได้เขาก็เรียกชื่อปราสาทนี้เป็นภาษาไทยก่อนมันจะมีสองชื่อนะฮะชื่อว่าปราสาทเมืองพร้าวอันนี้ปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ย เขาสร้างในช่วงศตวรรษที่15และ16นะฮะ
โอ้โหก็500-600 ปีแล้วนะคะ
สร้างก่อนนครวัด
ก่อนนครวัดอีกเหรอคะ
ก่อนครับก่อนนครวัดนะฮะเราสันนิษฐานว่า กษัตริย์เนี่ยจะมาทำพิธีน้ำเทวราชหรือน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
อ๋อคือที่นี่ก็เหมือนกับเป็นโบราณสถานของขอมแต่ว่ามีเรื่องของลัทธิความเชื่อฮินดู
ฮะ ฮินดู ใช่ครับคือใช่ครับเป็นศาสนาฮินดู
ด้วย
ที่บอกว่าทำพิธีเนี่ยปีหนึ่งเขาจะมาทำครั้งหนึ่งหรือว่าพระที่ว่าปีทำครั้งหนึ่งพระอาทิตย์นี้จะต้องตรงช่องประตูไงฮะเหมือนอย่างเขาพนมรุ้ง
อ๋อเหมือนกับที่อ๋อเหมือนที่เขาพนมรุ้งที่ปราสาทของขอมทั้งหมดเนี่ยประตูเขาจะต้องเรียงกันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ไงฮะ ใช่ฮะใช่ ใช่ครับ
โอ้ดูแล้วจะสวยงามมากเลยนะคะพี่ปรีชา
ครับเดี๋ยวเดินเข้าไปชมได้เลยครับครับครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
พี่ปรีชาคะด้านหลังกูเนี่ยค่ะเหมือนกับซุ้มประตูปราสาทหรือว่าโคปุระด้านนอกเลยค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อ๋อตอนที่เราที่จะเดินเข้าไปนี้เนี่ยฮะก็คือเราเรียกว่าซุ้มประตูโคปุระ
ค่ะ ค่ะ
ชั้นใน
ค่ะ
นี่ฮะเราเรียกว่าระเบียงคดนะฮะ หน้าบันฮะสามเหลี่ยมนั่งฮะหน้าบันแล้วก็ทับหลัง
อ๋ออยู่ด้านบนนะคะ ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ พอเดินเข้ามานะคะคุณผู้ชมกูสังเกตว่าจะมีเหมือนกับห้องค่ะอยู่ทางด้านข้างนะคะทั้งสองห้องเลยอันนี้คือห้องอะไรอะคะพี่ปรีชา
สองห้องนี้เราเรียกว่าบรรณาลัยฮะห้องเก็บคัมภีร์เขาอะทั้งสองหลังก็เรียกว่าบรรณาลัยฮะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดู
ครับ อันนี้องค์ปราสาทประธานนะองค์กลางนะฮะ
โอเค มาค่ะคุณผู้ชมขึ้นไปดูตัวขององค์ปราสาทประธานกันเลยค่ะ
ครับครับ
และด้านบนนะคะคุณผู้ชมก็คือสิ่งก่อสร้างที่สำคัญที่สุดเลยนะคะในปราสาทนี้ก็ว่าได้ค่ะปางประธานนั่นเองค่ะ
องค์ปราสาทประธานนะฮะตัวนี้ก็ชาวฮินดูเขาเชื่อว่าเป็นตัวแทนของเขาไกรลาศข้างในนั้นก็จะบูชาเทวรูปก็คือบูชาองค์พระศิวลึง
อืม ค่ะ
นะฮะข้างในห้องนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำพิธีน้ำ เทวราชหรือน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
อ๋อเหมือนที่บอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยกษัตริย์ก็คือจะเดินทางมาที่นี่ปีละครั้งมาทำพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ด้านบนนี้
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่เราเรียกว่าห้องคฤหัสถ์นะฮะห้องคฤหัสถ์
ห้องคฤหัสถ์
ก็คือวิมานของเทพเขา นะฮะคราวนี้ที่ห้องคฤหัสถ์นี้เราก็จะเห็นว่า
อ๋อ จะมีฐาน
ที่ฐานเนี่ยเราเรียกว่าฐานโยนีอันนี้ฐานโยนีเนี่ยเขาเป็นตัวแทนองค์พระแม่อุมา
อ๋อค่ะ
นะฮะ นี่ศิวลึงเนี่ยเป็นตัวแทนองค์พระศิวะ
ค่ะ
เขาก็จะเอา น้ำเนี่ยซิโลทกลงไปบนหัวศิวลึงก็จะมีท่อประสูตินี่ฮะนี่เราเรียกว่าท่อสมประสูติเชิญดูนี่ครับ
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นท่อต่อไปนะคะ
ท่อสมประสูติทีนี้เราสันนิษฐานว่าคงจะมีรางไม้เนี่ยต่อไป
ถือได้ว่าตรงนี้เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วในบริเวณนี้นะคะ
ใช่ครับนี่ครับนี่สถานที่ที่เขาก็ทำพิธีกรรม
อืม
น้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะพาดูระเบียงคดนะฮะ
อ๋อค่ะ ดีค่ะอยู่ไม่ไกลใช่ไหมคะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลฮะอยู่ในชั้นในเนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นรางน้ำมนต์นะฮะท่อสมประสูตินะฮะ
อ๋อค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเขาจะเอาสันนิษฐานว่าเขาจะเอาภาชนะไปรองที่ตรงหน้าประตูนั่นนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมาเทให้ตรงนี้ไงฮะ
อ๋อคือไหลมาจากซุ้มด้านบนที่ทำพิธีกัน
แล้วพวก ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูไอ้ท่อที่ออกจากสมสูตรนะฮะคือจะออกมาเหมือน
ค่ะ
ที่เหมือนอินเดียเหมือนที่เขาพนมรุ้งอะฮะ ตรงประตูหลอกฮะ
ก็คือเชื่อมจากศิวลึงด้านบน
ท่อต่อกับ
ต่อลงมา
ท่อสมสูตรไงฮะ
ค่ะ
แล้วน้ำก็จะไหลมาตามราง
ค่ะ
นี่พราหมณ์เขาก็จะเอาภาชนะเนี่ยมาลอง
ค่ะ
นะฮะมาลองแล้วก็ไปเอาที่ในภาชนะเนี่ยไปเทให้ที่
ตรงระเบียงคดตรงนั้น
คนโคตรนั่นเองครับครับ
โหวันนี้นะคะพี่ปรีชากูได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะทั้งในเรื่องของสถาปัตยกรรมของโบราณเรื่องของพิธีศักดิ์สิทธิ์ในสมัยก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่ปรีชา
ครับ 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 ครับครับ ครับครับครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะคุณว่าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นรอบๆดูดีกว่านะคะเพราะว่าที่นี่มีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆค่ะตามมาค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ากู๊ดประทับใจกับปราสาทสด๊กก๊อกธมมากเลยนะคะและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกนะคะที่พาพวกเรามาเรียนรู้กับอารยธรรมโบราณที่มีเสน่ห์แบบนี้ค่ะช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคอยคุณผู้ชมอยู่นะคะติดตามชมเลยค่ะ